ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดหมออัจฉริยะนะครับ ใครที่อยากใครก็ไปอ่านได้ที่เพจอโลหาแปลนะครับ และผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ ณ มหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งแพทย์จีนย่านจิง หลินเหมย เธอช่วยไปบอกแม่ลูกคู่นี้นั้นทีซิว่าให้ทำงานดีๆหน่อย และอย่าเถียงกันมาก เสียงดังเอะอะโวยวายแบบนี้ มันรบกวนการรักษา ไดได้ค่ะ หลี่หมิง ผลเพาะเชื้อออกมาหรือยัง รีบมาส่งเร็วเข้า มาแล้วครับ มาแล้ว หวางเฉาหลาน ช่วยบอกผู้ช่วยให้เพิ่มปริมาณเบตาแลคทิฟแอนติบอดี แอนติบอดีและฉีดให้กับเด็กที่ติดเชื้อพวกนั้นด้วยนะ ท่านผบ ผบ ในที่สุดคุณก็มา ผอ.ครับ ถ้าพวกเราหาวิธีการรักษาไม่ได้แล้วก็เด็กพวกนั้นคง ฉันว่าพวกเขาน่าจะเป็นอหิวาตกโรคนะ ฮะ อหิวา จะเป็นอหิวาไปได้ยังไงกันครับ ผอ.ท่านบอกว่าอหิวาก็ต้องอหิวาสิ หัวหน้าถังอย่าเสียเวลาเลย พะผอ ท่านผอได้เชิญแพทย์จีนผู้มีชื่อเสียงและยาที่สามารถรักษาให้หายจากโรคนี้ได้มาแล้วครับ ท่านผอหลินครับ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้น ท่านจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ เกิดอะไรขึ้น คุณจะลาออก คุณพูดแล้ว มันก็แค่แผนชั่วที่แกจะล้มฉันสินะ ต้องพึ่งนายแล้วล่ะ เจ้าลั่ว เมื่อก่อนฉันก็อยากให้ปู่ของนายมากู้หน้าให้ แต่ได้ยินว่าเขาส่งนายมา งั้นฉันคิดว่านายก็คงได้การรับสืบทอดวิชามาจากปู่ของนาย มหาวิทยาลัยแพทย์จีน ยานจิงของฉันเป็นมหาวิทยาลัยการแพทย์อันดับหนึ่งคงรับประกันได้กับเรื่องนี้นะ ไม่ต้องห่วงหรอกครับผอ.หลิน แต่ว่าผมอยากจะได้ผู้ช่วยสักคนนะครับ ต้องการแบบไหนดีล่ะ อยากได้ใครก็เลือกได้เลยนะ ที่พี่สุดหล่อ เลือกฉันเถอะ เลือกฉัน เธอละกัน เธอนี่เหรอ ก็ได้ เธอไป เธอไปเข้า ข้าเขาต้องการอะไร ก็ช่วยเขาละกันนะ ทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย ถ้าติดโรคขึ้นมา จะทำไงล่ะทีนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับมากับผมสิ อ่ะ รอยยิ้มนี่มัน ทำเอาโลกไม่น่ากลัวเลยอ่ะ เต็มที่นะ เจ้าหลัว งั้นเรามาเริ่มจากเตียงแรกเลย ช่วยหยิบแอลกอฮอล์ให้ผมหน่อย ได้ค่ะ ถอดเสื้อเด็กให้หน่อย ผมจะฝังเข็ม ดีมาก เทียนทู จิวเว่ย กวานหยวน เอ๊ะ ปุบปุบ หมุน ดึง แทง เลือก ว้าว เท่มาก เหมือนมีเวทมนต์เลย เก็บเข็ม โอ้ อ่า เสร็จแล้วครับ ถอดเสื้อเด็กเตียงต่อไปเลย รีบหน่อยนะครับ เวลาเรามีไม่มาก ได้ค่ะ อ่ะ อืม โอเค คนต่อไป เสาซานหัวเหรอ โอ้โห คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะใช้เสาซานหัว ท่านหวังเสาซานหัวคืออะไรครับ ในตำราไทอี้เฉินเจิน เสาซานหัวคือเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก ในไทอี้เฉินเจิน หมอในรัชรัชสมัยรัชรัชสมัยพระเจ้าจงนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าบันทึกนั่นหายสาบสูญไปแล้วไม่ใช่เหรอ ในเมื่อตำรานั่นหายสาบสูญไปตั้งนานแล้ว ทำไมคุณถึงรู้ว่าเขาใช้ไทอี้เฉินเจินล่ะ แล้วเด็กหนุ่มอย่างเขาทำไมถึงรู้วิธีการนี้ดีจังล่ะ เขาใช้จากไทอี้เสินเจินแน่นอน จากตำราเล่มหนึ่งที่ฉันเคยอ่าน ใช้เข็มหนึ่งชุน วิธีชานที่ซานเสีย หลังจากนั้นใช้วิธีเฟิงเสียงซึ่งมีผลในการบำรุงร่างกายและขับเลือดชื้นออกมา เพียงแต่เขาเล่ากันว่าวิชาวิธีการใช้เข็มในไทอี้เฉินเจินนั้นจะต้องใช้ลมปราณหรือเด็กนั้นใช้ลมปราณเป็นกันนะ หือ ดูจากภายนอกแล้ว เขาไม่น่าใช่ใช้ลมปราณเป็นหรอกมั้ง ผลออกมาเมื่อไหร่ค่อยพูดกันอีกทีเถอะ หมอเจ้าเดี๋ยวนี้ ขับเหงื่อให้นะคะ อืม ขอบคุณมากครับ อีกแค่สองคนสินะ หมอเจ้าพักก่อนไหมคะ เราจะช้าไม่ได้นะ ลมปราณใกล้จะหมดแล้วสิ แต่ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะเสียลูกตัวเองไปหรอกครับ ไทอี้เฉินเจินนั้นต้องใช้ลมปราณในการฝังเข็ม แม้ว่าฉันจะมีพื้นฐานในเรื่องเต่าเจียงสิบสองต้วนจิน และเคยเรียนอินฉี่ชู่มาแล้วก็ตาม แต่ว่าลมปราณในร่างกายของฉันอาจจะไม่พอ ถอดเสื้อผ้าเตียงนี้ด้วยครับ ค่ะ อดทนอีกหน่อยนะ ตัวฉัน เพื่อเด็กที่น่าสงสารพวกนี้ รอบนี้ต้องสู้แล้วล่ะ ออกมาแล้ว พวกเขาออกมาแล้ว หมอเจ้าคะ คุณโอเคไหมคะ เป็นไงบ้าง สถานการณ์เป็นยังไง หมอเจ้าเป็นไงบ้าง ถามผมหรือถามเด็กพวกนั้นล่ะครับ ทั้งหมดนั่นแหละ เด็กพวกนั้นเป็นยังไงบ้าง พวกเขาไม่เป็นอะไรแล้วครับ ผมให้ยาการฉ่าวสี่กรัม ตังกุ้ยสองกรัม ซื่อแหยนสามกรัม ได้โดยใส่น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใช้ไฟอ่อนต้มครึ่งชั่วโมงและดื่มกิน โอเคแล้วล่ะ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยว่าฮีโร่ของเราออกมาแล้ว นายช่วยชีวิตเด็กสามสิบหกคน แล้วก็ช่วยโรงพยาบาลของเราเอาไว้ได้ ช่างน่ายกย่องจริงๆ งั้นฉันขอเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยแพทย์จีน พูดกล่าวขอบคุณละกัน ก่อนหน้านี้ฉันพูดไม่ดีไป เป็นเพราะฉันเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กๆน่ะ อย่าถือสาเลยละกันนะ และอยากจะขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยจริงๆ ขอโทษเหรอ ผมไม่เห็นว่าคุณจะรู้สึกผิดอะไรเลยนะครับ เฮ้ย ที่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฮะ พูดแบบไหนล่ะครับ คุณเป็นเจ้านาย ผมหรือไง แล้วผมต้องขอให้คุณช่วยด้วยเหรอครับ แล้วทำไมผมต้องเกรงใจคุณด้วยล่ะ ผมน่ะมองคุณออกตั้งแต่แรกแล้ว ว่าระบบการรักษาของคุณน่ะมันห่วยแค่ไหน นอกจากการต้องการจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว คุณก็คงไม่สนใจอย่างอื่นเลยสินะ นี่แก ถ้าการเป็นหมอแล้วไม่สามารถรักษาใครได้ ก็ลองเลิกเป็นเถอะครับ มันไร้ค่า หมอเจ้านาย คงเหนื่อยเลยสินะ กลับไปพักเถอะ ทางนี้เดี๋ยวพวกฉันจะดูแลเอง ครับ น่าโทรมมาก อย่าล้มนะ มานี่ขอกอดหน่อยสิ เปลี่ยนทิศทางเร็ว เอ่อ หมอจีมีพรสวรรค์ตกลงเขาเป็นคนยังไงกันแน่ อ่ะ นิ่มๆนุ่มๆอุ่นๆ เหมือนอยู่ในอ้อมกอดแม่เลย หือ ตื่นแล้วเหรอ ถ้าเหนื่อยก็พักก่อนนะ ถ้าผมเป็นลมอีกรอบก็ไม่ต้องเฝ้าขนาดนี้ก็ได้นะ อ่ะ เอาพยาบาลผมคืนมานะ ผมดีขึ้นแล้วครับ เด็กพวกนั้นเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พวกเด็กๆดีขึ้นแล้ว ปู่เจ้าเนี่ยมีหลานดีจริงๆเลยนะ เผลอๆศิษย์จะเก่งกว่าครูซะอีก ถ้าปู่รู้ว่านายอวดเก่งกับฉันซะขนาดนี้ เขาคงไม่ชอบใจแน่ๆ เขาไม่รู้หรอกครับว่าผมมีฝีมือขนาดไหน นั่นเป็นเพราะว่าเขารักหลานมากไงล่ะ แต่ปากไม่ตรงกับใจ ฉันยังก็ยังไม่เข้าใจเลย อ่า แล้วเขาสุขภาพสุขภาพไม่ค่อยดีนี่นา พูดมาซะเยอะเลย แล้วที่นี่ที่ไหนกันเหรอครับ ผมหลับไปนานแค่ไหนครับ ผมจำได้ว่าเมื่อวานผมยังอยู่ที่ห้องประชุมอยู่เลย ทำไมตอนนี้ถึงอยู่ที่นี่ได้ นี่คือที่ห้องพักแพทย์ของฉัน นายน่ะนอนที่นี่ทั้งคืนเลย ดูเหมือนว่านายจะดีขึ้นมากแล้ว แม้ว่าฉันจะสนิทกับปู่นายมากแค่ไหนก็ตาม แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณนายอยู่ดี นายไม่ได้แค่ช่วยเด็กแค่เด็กพวกนั้นไว้นะ แต่นายยังช่วยโรงพยาบาลของเราเอาไว้ด้วย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กพวกนั้นแล้วก็ ฉันคง ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ นี่ฉันพูดความจริงนะ ทำไมยังเรียกฉันว่าผอ.ถ้าเรียกว่าปู่คงไม่ทำให้คนอื่นลำบากใจหรอกใช่ไหมล่ะ อ๋อ ทท่านปู่หลิน ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่แล้ว เจ้าหลัว ฉันมีเรื่องนั้นอยากจะบอกน่ะ แต่นายอย่าโกรธนะ เรื่องอะไรหรอครับ คืออย่างนี้นะ เมื่อวานมีการประชุม แต่ว่านายดันสลบไป ฉันเลยให้กลุ่มอื่นเข้าประชุมแทนน่ะ อันที่จริงนี่เป็นผลงานที่นายทำ แต่ว่าพวกเราต้องประกาศต่อหน้าสื่อ ฉันเลยบอกสื่อไปว่านี่เป็นผลงานของพวกเราทุกคน หวังว่านายคงจะเข้าใจนะ แต่ยังไงฉันก็บอกสื่อเกี่ยวกับเรื่องนายไป ถ้านายสนใจอยากจะสัมภาษณ์อะไร ฉันจะบอกนักข่าวให้ ท่านปู่ ท่านบอกกับผมว่าควรเข้าใจงั้นคงไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าจะให้มาสัมภาษณ์อีกรอบก็คงไม่เหมาะ ถ้าถึงตอนนั้นผมจะพูดไงล่ะ ให้พูดว่าเป็นผลงานของผมเองอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากจะพูดเลย แหมแหม นายยังหนุ่มและยังมีความสามารถขนาดนี้ ทุกคนคงเกรงใจนายแน่ ฉันแค่อยากจะพูดสิ่งที่ฉันอยากจะพูดก็แค่นั้น อ่า หลังจากนี้นายมีแผนจะทำอะไรต่อไหม ถ้าไม่มีก็มาเป็นหมอที่โรงพยาบาลนี้ได้นะ แค่มีคนมีฝีมืออย่างนายก็สามารถเปิดเพิ่มอีกแผนกได้แล้ว ขอบคุณครับท่านปู่ แต่ถ้าอยากจะเป็นแค่หมอ ผมคงไม่อยู่แค่ที่โรงพยาบาลหรอก ทำไมล่ะ ผมเพิ่งจะมีปัญหากับรองผอ.ไปนี่ครับ ถ้ามาตอนนี้คงไม่ดีกับผมแน่ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันจะจัดการให้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ผมแค่ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนก็แค่นั้น ก็ได้ ฉันก็ไม่อยากบังคับนายมาก นายมาที่นี่ครั้งแรกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าล่ะ อ๋อ ผมมาถอนหมั้นครับ ฮะ ถอนหมั้น นี่นายบ้าไปแล้วหรือไง ฉันเคยได้ยินว่ามีแต่คนจะขอหมั้น แต่นายกลับมาถอนหมั้นอะนะ พะพอได้แล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าโทษที ฉันลืมไปว่านายเพิ่งจะดีขึ้นเอง ยังไงก็นะ เรื่องที่สำคัญสำคัญก็คิดรอบคอบหน่อยล่ะ ฉันต้องไปประชุมแล้วล่ะ แล้วถ้ายังไม่คุ้นกับสถานที่ ก็ยังไม่ต้องรีบไปไหนนะ เดี๋ยวจะหลงทาง ฉันจะให้เสี่ยวเฉินพานายไปส่งที่บ้าน แล้วก็มีเรื่องมากมายที่อยากจะพูดกับนายจริงๆ แล้วฉันก็มีหลานสาวอยากจะแนะนำให้นายหน่อยน่ะ โอเคครับ ฉันชื่อเฉินเหลย เรียกฉันว่าเสี่ยวเฉินละกัน ฉันเจ้าลั่ว พูดแบบนี้เขินแย่ดีนะ ฉันไม่ใช่สาวๆ ไม่งั้นแล้วก็คงลอยไปกับชุดไม่อยู่แล้วสิ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าลั่วชื่อเพราะกว่าฉันเยอะเลยอะ แต่ยังไงก็นะ ชื่อก็เป็นเหมือนแค่ตัวอักษรแหละ คนคนนี้ดูน่าสนใจ ดูแล้วเป็นคนจริงใจดี มิน่าล่ะ ท่านผอ.ถึงเลือกมาเป็นเลขา นี่เป็นบ้านพักของท่านผอ.ฉันมาส่งนายได้แค่นี้เลยนะ ทำไมนายถึงไม่เข้าไปล่ะ จะ ฉันไม่กล้านะสิ ทำไมอ่ะ เพราะ เพราะว่า หลานสาวของผอ.อาจจะอยู่ในบ้านไงล่ะ หลานสาวของหลินเหรอ จะใช่น้องหลินที่ปู่พูดเมื่อกี้ไหมนะ แล้วทำไมผู้ชายแบบเขาถึงมีท่าทีแปลกๆกับเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเธอหน้าตาขี้เหร่ ไม่ ไม่ใช่ อย่างนั้นนะ น้องเสี่ยวหลินน่ะ หน้าตาโคตรสวยเลย อ้าว แล้วนายกลัวทำไมอ่ะ ทำไมไม่กล้าเข้าไป ก็เธอ เธอไม่ชอบฉัน ฉันเลยไม่กล้าไงล่ะ อ่า ขอบใจที่มาส่งฉันนะ จากไปอย่างรวดเร็ว เออ ขอบใจ ขอบใจ นายนี่ดีจริงๆเลย อ่ะ นี่กุญแจ เข้าไปข้างในเถอะ ดูแลตัวเองดีๆนะ พูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้อ ในเมื่อแลดูน่ากลัวขนาดนี้ งั้นฉันคงต้องขอตัวกลับก่อนละกัน ไม่ได้สิ ก็แค่ผู้หญิงคนนึงอะ เออ เอ๊ะ มีคนอยู่นี่ แอบมอง เอ๊ะ ว้าว ใบหน้าอันแสนหวาน หน้าอกที่อิ่มฟู ทวดทรงเอวที่โค้งบาง ใจของฉันตอนนี้มันโคตรเด็ด ฮึ เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ต้องไม่พลาดแล้วจังหวะนี้ เซ็ตผม แต่งหล่อ อืม บวกกับรอยยิ้มอันทรงพลังของฉัน เจ้ามันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วสินะ เฮ้ ดีครับ ไม่ทราบว่าที่นี่ใช่บ้านของคุณหลินหรือเปล่าครับ เอ๊ะ ใครอะ ไอ้ยา สายตาเธอโคตรน่ากลัว เออ เธอจะเข้ามาใกล้แล้ว นายเป็นใคร เออ ยิ่งใกล้ยิ่งสวย เออ รอยยิ้มอันแสนหวานของฉัน สวัสดีผมชื่อเจ้าหลัว ไม่รู้จัก เอ๊ะ นั่นเขาทำอะไรของเขาน่ะ เธอจะรู้จักฉันได้ยังไง ก็ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลย เธอคนนี้ถึงกับทำของแรงเรื่องมันกำลังจะเริ่มต้น จบแล้วครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยไปแล้วครับ